สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องพังโมเบลนะครับ สวัสดีตอนค่ำๆนะครับ ทุกคนทุกท่านที่นะครับรับชมกันนะครับ บ้านพังโมเบล วันนี้มาเบิ่งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศวันแรกนะครับแม่ๆบรรยากาศวันแรกการลงมือทำช่างนะครับ ช่างลงมือทำนะครับ ไม่ใช่ <laughs> เว้าผิดนะครับเว้าผิดนะครับ นี่แม่ๆมาถึงนะครับ ผมก็มาตั้งแต่นานะครับแม่ๆวันนี้ก็มีนะครับ เห็นบอกว่า อันที่แรกบอกว่าเห็นนะครับ แต่ว่าบอกว่าอัน เขาสิมาส่งมื้ออื่นเนาะเหล็กนะครับ แม่ๆเหล็กนะครับ เหล็กเท่านี้แล้วก็แผ่นเพจนะครับแม่ๆ ที่นะครับไปสั่งนะครับมาเมื่อวานนะครับ เหล็ก นะครับทั้งหมดนะครับแม่ๆเหล็กเนี่ยเฉพาะเหล็กนะครับแม่ๆเฉพาะเหล็ก 43,600 นะครับคะแนนนะครับแม่ๆอันนี้จะเป็นแผ่นเลสนะครับ แผ่นเลส นี่ เหล็กนะครับเหล็กเยอะนะครับแม่ๆเหล็กเยอะนะครับ นี่เหล็กนะครับ โมเบลแอบเล่นฮะ โมเบลแอบเล่นหมวกช่างแล้วนะครับแม่ๆหมวกช่าง <laughs> จ้าเก็บขยะ อันนู้นก็จะเป็นหลุมแรกนะครับแม่ๆหลุมแรก นี่หลุมที่หนึ่งนะครับ เสาที่หนึ่ง นี่สร้างมั่งออกเลยครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นหลุมที่สองนะครับ ช่างเทไปแล้วนะครับ เรียบร้อย ต่อไปไปดูหลุมที่สามนะครับ หลุมที่สาม อันนี้ก็จะเป็นหลุมที่สามนะครับแม่ๆ มาอีกก็จะเป็น หลุมที่สี่นะครับ หลุมที่สี่ หัว <laughs> หลุมที่ห้าก็กำลังเทนะครับ ในขณะนี้ก็4 โมง กว่าๆนะครับแม่ๆ4 โมงกว่าๆเหมือนฝนจะมาเลยนะครับ ทำงานวันแรก <laughs> โน่นนะครับทางนู้นก็กำลังจะกลนะครับ ช่างเองนะครับ ช่างนะครับ หัวหน้าช่างเองเลยนะครับ ที่ ลงมือทำเองนะครับ <laughs> คุณลุมเองเลยครับ <laughs> หัวหน้าจมว่าลูกน้องหายครับหัวหน้า
น้องยานเทปูน
<laughs> ลูกน้องญาติได้คุณหลุม <laughs> ลูกน้องหายแซว ไปกินข้าวแล้วหายหมดครับแม่ๆ <laughs> ลูกน้องญาติได้เทปูนครับ นี่ครับ โหขึ้นมาแล้วบัดนี้ ตกแท้ๆแล้ว เมืองโมเบล อันนี้ก็จะเป็นส้มนะครับส้มให้ช่าง มะม่วงกับกระท้อนนะครับมา
อ๋อ คือพริกหยวกอะนะ
ได้ นี่เดี๋ยวเราก็จะได้เก็บ ขยะนะครับตอนเย็นนะครับนี่แม่ๆว่าจะไลฟ์สดให้แม่ๆได้รับชมกันตอนเย็นแต่ว่าโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งก็คือ มันล็อกไปนะครับแม่ๆเพราะว่าผมยังไม่จ่ายนะครับค่า รายเดือนนะครับแม่ๆค่ารายเดือนผ่อนโทรศัพท์มาไว้ไลฟ์สดนะครับแม่ๆอีกเครื่องหนึ่งนะครับ <laughs> เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้และนี้ก็ขออนุญาตนะครับแม่ๆนะครับ ลงคลิปให้แม่ๆดูนะครับขณะที่ทำงานนะครับงานวันแรกนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลงคลิปก่อนครับ จบคลิปแค่นี้นะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับช่างด้วยนะครับแม่ๆ